ปฏิทินสิ้นกันยาครากำหนด อายุจรด หกสิบ ปีที่ต้องเกษียณ มุ่งมานะทำงานด้วยภาคเพียร ส่งนักเรียนรุ่นสู่รุ่นสู่ฝั่งชัย ครูสุคนธ์ ตลับเพชรเป็นประจักษ์ ปลูกปั้นศิษย์ด้วยรักที่มอบให้ คอยอบรมสั่งสอนด้วยห่วงใย หวังเพียงให้ศิษย์นั้นไปได้ดี มาวันนี้งานเด่นเห็นคุณค่า ครูผู้ทรงปัญญาทรงศักดิ์ศรี ครูผู้มอบแต่ความปรารถนาดี รัฐวารีหล่อหลอมศิษย์ชวนยนยิน ขอให้บุญหนุนนำครูมีสุข ปลดเปลื้องทุกข์กายใจให้หมดสิ้น ขอพรพระคุ้มครองท่านปลอดราคิน สุขสมหวังดังใจจินของคุณครู ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางสาวสุคนธ์ ตลับเพชร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคอนสาร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนา บ้านคอนสาร ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรคนที่หก ในพี่น้องแปดคน ของคุณพ่อกอง และคุณแม่บุญมาตลับเพชร ด้านครอบครัว คู่ชีวิต นายจุนคำมา ข้าราชการบำนาญ อดีต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานีเขตสี่ ด้านการศึกษา เริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ด โรงเรียนบ้านคอนสาร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนคอนสารวิทยาคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนศรีสงครามวิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอก การพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ จากวิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลย ระดับปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ จากวิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลย ระดับการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชา หลักสูตรและการสอน การศึกษาพิเศษ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านห้วยหินลับ ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครูอันดับคศสอง โรงเรียนบ้านทุ่งลุยลาย กฟผ.อุปถัมภ์ ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาเกาะ ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงกลาง ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคอนสาร เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก ทช คติในการทำงาน อัตตาหิ อัตโนนาโถ คติในการดำเนินชีวิต อยู่กับตนระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังคำพูด ฝากไว้จากใจ การทำงานกับคนหมู่มาก ต้องมีความเอื้อเฟื้อเห็นใจ เมตตากับเพื่อนร่วมงาน รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน สิ่งที่พึงกระทำ เคารพรุ่นพี่ ให้เกียรติรุ่นน้อง
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมาหำขาหนึ่งแต่น้ำนอง อยากสิจากตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดได้เจ้าผู้แก้ม ไปลาย ใจเพ่พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพอเจ้าคนเคยเจ้าผู้งามไว้ปันแต้ม อายขอแนมแน่จักว่าซอยชุบใจที่เพพังลาพนางคนเคยสิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไป คันในนางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวอายก็สิกอดยามนอนอายก็สิหอม คนงามเออ พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมาหำขานิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แกล้ง ไปลายโอ้ ยเจ้าผู้งามไว้ปันแต้มอายขอแนมแน่จักว่าซอยชุบใจที่เพพังลาพนางคนขายสิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ คันในนางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่สิดูแลบ่ลาลาย อายสิคอยถนอมซ้อมเจ้าจนมือตายแม้นขี้ดินกลบไว้ทางใจก็ยังบ่เศร้า หัก คนงาม